ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมีอยู่ที่มัตสึชิมะซึ่งเป็นแหล่งชมจุดชมแหล่งเขาเรียกอะไรเป็นที่ชมวิวนะคะ ที่สวยเป็นอันดับหนึ่งในสามนะคะ ของทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ จะมีที่เกียวโตฮิโรชิมะแล้วก็ที่เซนไดแห่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่หน้าร้านขนมปังไส้แกงกะหรี่ แล้วก็มีไส้ต่างๆไส้ถั่วและอะไรอย่างนี้ด้วย ค่ะเขาซื้อให้เราเรียบร้อยแล้ว เราทานเลยนะคะเพิ่งกินปลามาอิ่มๆอีกแล้ว เฮ้ยมันจับแล้วแบบนิ่มมากเลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ กลัวไส้ทะลักอะมันดูย้อยๆทานนะคะ ใช้มือแล้วกันนะ ข้างในมีไส้แกงกะหรี่ เกลือนะ
แบะออกเลยแบะออกเลย
ฮะ
แบะออก
แกงอะไรอ่ะ เอ๊ะ
อ่าโอเค
เฮ้ยผมอร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยค่ะแบบ กลมกล่อม กินได้เท่าไหร่เนี่ย เขาซื้อให้แล้วเรียบร้อย <laughs> อร่อยค่ะ มามาซื้อพิมมาก็อย่าลืมมากินนะคะ
โอเค
นี่ค่ะยังไม่หมดนะคะแกงกะหรี่อันนี้
หนึ่งสองสาม
ขนมปังเมลอนปังนะคะไส้ถั่วและ เปิดเลยนะ นี่อุ้ย ถั่วและ
โอเค
เซนไดนี่ถั่วและดังมากๆเลยนะคะ ชิมชิมชิม หวาน ไม่รู้เลยว่าเป็นถั่วแระ <laughs> เหมือนไส้ครีม อืมแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะรสชาติเป็นเมลอนปังแล้วก็ไส้
ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ที่อะไรนะ
ที่อะไร
อันนี้นะคะคือลูกชิ้นปลายักษ์นะคะ ราคาประมาณหนึ่งหมื่นเยน เดี๋ยวเราจะลองกิน <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้ของปลอมคืนค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ ไม้ละสองร้อยเยนลูกชิ้นปลา ทานนะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ มันเป็นแบบลูกชิ้นปลาผสมเต้าหู้อ่ะ มันจะแบบเค็มๆหวานๆ อืมอืมอืม อร่อยค่ะ แล้วก็วิวสวยมากๆด้วยนะคะ ยืนเดินไปกินไปนะคะ แล้วก็จะเห็นวิว พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้วค่ะ กินทั้งวัน อันนี้เป็นเซมเบ้ทำไมใหญ่จัง นี่เซมเบ้กันหน้า กินนะคะ ร้อนอะ อืม อร่อยค่ะ กินผมเข้าไปด้วยเลย อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ